สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับผมวันนี้นะครับผมมีเครื่อง MacBook Air นะครับ A1466 นะครับผม ลูกค้านะครับนำส่งเข้ามาในอาการโดนน้ำนะครับ เครื่องโดนน้ำเปิดไม่ติด นะครับผมก็ได้เช็คที่ตัวเมนบอร์ดนะครับผมจุดเสียหายก็คือ เป็นชุด ตัว 3 โวลต์นะครับ 3.3 โวลต์ไม่ออกนะครับทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเพราะว่ามีตัวคราบน้ำนะครับ เข้าไปเกาะทำให้เกิดการช็อตนะครับ ก็ได้ทำการซ่อมเสร็จ แต่พอหลังจากซ่อมเสร็จเนี่ยพบว่ามีอาการเพิ่มเติมก็คือ ตัวชุดแสง backlight นะครับ แสง backlight ที่มัน เนี่ยอย่างเงี้ยครับ อาการคือจะประมาณนี้ ก็คือแสง backlight ไม่ออกนะครับผมต้องลองเอา ไฟฉายนะครับส่องไปทางโลโก้ข้างหลังนะครับ ถึงจะเห็นว่ามันจะมีภาพขึ้นมาอยู่ แต่ไม่มีแสงนะครับผม ก็ได้ทำการซ่อมไปนะครับผม ก็ตอนนี้เครื่องสามารถเปิดติดใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองล็อกอินเข้าไปดูใน User กัน ล็อกอิน test การใช้งานทั่วไปนะครับ เครื่องนี้ถือว่าโชคดีนะครับ น้ำหกใส่แถวคีย์บอร์ดนะครับผมแต่ว่าคีย์บอร์ดไม่เสียนะครับ จะมีปัญหาก็ตรง ตัวบอร์ด trackpad ตรงนี้นะครับผมที่ว่ามีน้ำ ทำให้ คำสั่งพวก backlight แล้วก็คำสั่ง backlight คีย์บอร์ดเนี่ยมัน รวนด้วยนะครับ มีปัญหาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับผม ลอง test เข้าเบราว์เซอร์นะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตใช้งานทั่วไปกันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าต้องการซ่อมด่วนด้วยนะครับผม โอเค เข้าเว็บเบราว์เซอร์ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเข้า YouTube นะครับผม เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้นะครับ ลองเปิดเพลงกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตแจ้งเกิด
เสียงใช้งานได้ใช่ครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆก็คิดว่าน่าสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่องนะครับผมโดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับ
Chubby Trendy แฟชั่นสาว
สามารถส่งมาทางร้าน Smile IT Service ซ่อมได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอจบคลิปสั้นๆด้วยเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ